สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงนะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณนะ ดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำราศีมีนราศีกรกฎและราศีพิจิก ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวดูพลังงานของพวกคุณ 4 ใบก่อนนะคะ การอ่านพลังงานของคุณนะคะหมออ่านตามหน้าไพ่นะคะ อาจจะแปลในส่วนของ ตัวตนของคุณสิ่งที่คุณกำลังเจอหรือรู้สึกอยู่ แล้วก็สถานการณ์ที่คุณอาจจะมีกับ ในความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวหมอจะแปลให้เลยนะเอาละค่ะ แล้วเราค่อยมาดูทีหลังว่าใครที่มีพลังงานที่ยังเชื่อมโยงกับชาวธาตุน้ำในสโคปตั้งแต่วันนี้ไปถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ บางข้อความมันอาจจะไม่ใช่เป็นของเรานะอาจจะเป็นข้อความของเพื่อนๆคนอื่นก็ให้ปล่อยวางทิ้งไปนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวหรือการจัดเลขมงคลนะคะ หรือรายละเอียดที่คุณสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแบบว่าเรียนไพ่ทาโร่นะคะ สมัครสมาชิกหน้าช่องนะคะ กดเข้าไปสมัครสมาชิกหน้าช่อง แล้วก็เลื่อนไปที่อ่านไพ่ตรงจริตเดือนละ 900 บาทนะคะ เป็นเคล็ดลับของหมอแจนะคะ ที่จะทายอย่างไรที่แบบว่าลูกดวงมาดูดวงและเราจะรู้นะคะว่ามันเกิดปัญหาอะไรกับลูกดวงนะ ใครสนใจก็ไปฟังมีคลิปวิดีโออยู่ประมาณ 10 คลิปวิดีโอนะคะ สมัครกับ YouTube ได้เลยนะคะ ไม่ต้องแอดไลน์มาหาหมอแจนนะคะ ว่าจะเรียนไพ่ทาโร่เพราะหมอแจนทำลิงก์ ที่เป็นวิดีโอแฝงไว้แล้วนะคะ คุณสมัครกับ YouTube ได้เลยนะคะ รายละเอียดทำตามขั้นตอนที่ YouTube บอกนะ เอาล่ะ มาดูพลังงานชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกสโคปช่วงวันนี้ถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ พลังงานของคุณนะ6เหรียญขออภัย6ถ้วยนะคะ Two of Cup ชาวธาตุน้ำนะคะ ตอนนี้คุณกำลังนึกถึงสิ่งเก่านะสิ่งเก่าสิ่งเดิม เพื่อ จะเอามาพัฒนา นะสิ่งเก่าสิ่งเดิมคือในบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำไปอะในอดีตนะคะ ในด้านเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เขาเรียกว่าเราอะ กลับมาตึกตรองไตรตรองกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะคะเพื่อมาปรับเปลี่ยนว่า ปรับเปลี่ยนตัวของคุณเองนะคะเพื่อแก้ไขในจุดที่เราคิดว่านะตัวของคุณคิดเองว่าจุดนี้แหละที่มันทำให้ฉันอะไม่ประสบความสำเร็จทางงานเงินหรือความรักความสัมพันธ์ คุณเอามาคิดเพื่อปรับปรุงตัวเองใหม่ เป็นคนในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าหมอจะไปพูดว่าคุณเป็นคนไม่ดีหรืออะไรอย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ อันนี้เราอ่านตามพลังงานตามหน้าไพ่ที่ชาวธาตุน้ำกำลังเป็นและคิดและรู้สึกนะคะ ทีนี้คุณกำลังจะ เขาเรียกว่านะคะ ในด้านตัวตนของคุณเนี่ยนะกำลังคิดวางแผนนะคะวางแผนความมั่นคงอะนะ วางแผนความมั่นคงว่าถ้าคุณโสดถ้าคุณไม่แต่งงานนะคุณจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรแบบไหนนะคะแต่ทีนี้ถ้าในระหว่างทางที่คุณจะ ใช้ชีวิตไปสู่อนาคตนะถ้ามันมีใครเข้ามาหรือคุณได้ไปเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ใครก็แล้วแต่ที่กลับมาไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่คนอายุน้อยกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณนะคะจะพยายามดูและคิดและไต่ตองว่า มันมีแนวโน้มอ่ะมันทำให้คุณสับสนไม่มั่นคงในเส้นทางไหมหรือว่าเขาคนนั้นน่ะมาทำให้นะคะ เขาเรียกว่า ตัวคุณน่ะนะคะไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมอ่ะคุณจะไม่เอา นะคะโอเคนะอันนี้จะเป็นพลังงาน energy ตัวตนของคุณความคิดของคุณใดๆก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งในอดีตเอามาคิดพิเคราะห์พิจารณาใหม่นะคะเพื่อปรับเปลี่ยนแก้ไขนะให้มันเป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการนะคะเพื่อนๆเอาละนะ แต่จริงๆไพ่สี่ใบเนี่ยนะมัน ให้สถานการณ์เหมือนกับว่าคนที่เป็นคนที่ในอดีตหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือคนที่คุณเคยรู้จักไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนเก่านะคะได้หวนกลับมานะคะแล้วก็มีการปรับตัวนะคะปรับตัวปรับอะไรในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะเพื่อจะทำให้คุณสองคนเนี่ยประคับประคองความสัมพันธ์หรือเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปในอนาคตได้นะคะสี่ใบเนี่ยมันก็อาจได้สไตล์นี้นะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าใครจะเข้ามาหาคุณเขามีพลังงานอะไรนะคะ เวลาที่เราฟังไพ่นะคะ ไม่ต้องแปลกใจแล้วนะคะว่าทำไมยังเป็นคนที่อยู่ในใจของเราถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้พูดคุยกับเขาแล้วสถานการณ์ความเป็นจริงไม่มีมันอยู่ในพลังงานนะคะเราพูดด้านรูปแบบพลังงานคนคนนั้นอาจจะยังคิดถึงยังรักเราหรือยังนึกถึงเราอยู่เขาก็ส่งพลังงานมาที่ไพ่ได้นะคะหรือพลังงาน energy ของเราเนี่ยนะคะยังเชื่อมโยงกับคนคนนั้นอยู่นะเข้าใจตรงกันนะคะชาวธาตุน้ำนะจ๊ะ มาดูซิใครจะเข้ามาหาคุณ นะ โอเค Temperance นะคะ <laughs> นะคะ พลังงานราศีธนูลัคนาธนูนะคะหมอขอดู5ใบนะ King of Swords นะ8ไม้เท้า นะคะแล้วก็ Queen of Wands เด็กถือดาบ นะคะเขาบอกว่าคนนี้นะ คุณรู้จักแล้วนะคะอาจจะเป็นคนที่ร่วมงานหรือคนที่เคยคุยเคยติดต่อสื่อสาร นะคนนี้จะทักกลับมาหาคุณหรือโทรกลับมาหาคุณหรืออาจจะได้ร่วมงานหรืออะไรใดๆก็ตามแต่นะคะ ทีนี้เขาบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นในพลังงานของคนคนนั้นนะคะที่เข้ามาที่รู้จักกับคุณแล้วอะนะคะ มันมี energy ของชาวธาตุลมกับชาวธาตุไฟนะคะที่ไม่เกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำนะคะให้คุณดู นะแล้วก็มีราศีธนูลัคนาธนูความเปลี่ยนแปลงนะความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะสมมุติว่าเป็นคนร่วมงาน เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพนะคะคนนี้กำลังจะทดลองในการพูดคุยเรียนรู้นะคะเริ่มต้น นะความสัมพันธ์กับคุณ นะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแหละเอาง่ายๆเลย Temperance นี่ก็คือคนที่ไม่ได้เจอคนที่หายไปคนที่เราเคยรู้จักอาจจะได้วนกลับมา ในพลังงานของคุณช่วงสโคปนี้นะคะ เดือนกรกฎานะคะชาวธาตุน้ำนะเขาบอกว่า สิ่งที่ผ่านมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้ชาวธาตุน้ำมีความหวาดระแวงหรือมีความกังวลหรือคนคนนั้นก็ได้นะหวาดระแวงหรือกังวลว่า มันจะเป็น ความสัมพันธ์ที่ไปได้ไหมนะตอนนั้นอยู่ในขั้นตอนของการคิดนึกหรือพิจารณานะคะแต่ในช่วงนี้นะคนคนนั้นน่ะน่าจะนะพูดคุยติดต่อสื่อสาร เพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาอยากจะเรียนรู้อะอยากจะเริ่มต้นพูดคุยกับคุณอะในลักษณะที่นะทดลองคบคุยหรือดูใจนะติดต่อสื่อสารนะเพื่อให้ คุณได้รู้ได้ทราบว่าเขาสนใจคุณนะชาวธาตุน้ำนะหมอแจนจะเล่าในกรณีของผู้หญิงออกไปหาผู้ชายนะคะนะหมายถึงว่าชาวธาตุน้ำเป็นผู้หญิงแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย LGBTQ คุณก็สามารถชมคลิปนี้ได้ก็ไปสลับพลังงานเอาเองนะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้เป็นใครนะ มีพลังงานของคนที่เคยผ่านประสบการณ์การใช้ชีวิตความรักมาแล้วนะเป็นคนพูดตรงพูดจริงน่าจะเป็นคนที่ไม่โรแมนติกนะคะมีความชาญฉลาดและเขา ทำอะไรประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเองโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับ background เบื้องหลังพ่อแม่อะไรพวกนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเองแล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตถ้าเขาจะทำอะไรในความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรแบบเล่นๆนะคะเขาต้องมั่นใจที่แท้จริงว่า จะคบจะคุยพิจารณานะคะด้วยเหตุและผลด้วยความรู้สึกที่เขามี passion ต่อชาวธาตุน้ำนะคะแต่มันก็ยังเป็นการคุยในลักษณะที่ ให้มีการเจรจาติดต่อสื่อสารที่เป็นไปในทางที่บวกเป็นไปในทางที่ให้คุณเข้าใจความต้องการของเขาเขาเข้าใจความต้องการของตัวเองอะไรสไตล์นี้นะคะ ทีนี้มาดูซิว่านะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้เดือนกรกฎานะคะ7ถ้วย นะคะ เขาบอกว่าจริงๆอ่ะนะคะเขาอ่ะ ชาวธาตุน้ำบางทีอาจจะรู้สึกลังเลใจนะหรืออาจจะไม่ไว้วางใจหรือลังเลใจนะเขาบอกว่าสิ่งเนี้ยคนคนนี้จะทำความชัดเจนไม่ให้คุณอะลังเลใจหรือว่ากำลังคิดว่าเอ๊ะเขามีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะแยะมากมายหรืออะไรหรือเปล่านะคะ เนี่ยนะมันจะเป็นความชัดเจนด้วยคำพูดและการกระทำของคนคนนี้ที่จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ เห็นคุณค่าในตัวตนของชาวธาตุน้ำนะคุณผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายคนหนึ่งจะทำให้คุณรู้สึกว่าไว้วางใจได้เขาเนี่ยคุยกับเขาไว้วางใจได้เขาเป็นคนพูดจริงทำจริงถ้าทำไม่ได้เขาจะไม่พูดนะคะอันเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยเขาเป็นแบบนี้แล้วก็เขาก็จะเห็นคุณค่าของคุณคุณก็อยู่นิ่งๆสวยๆของคุณรอดูการกระทำของเขาว่า อ๋อเขาอยากจะทำอะไรให้ฉันบ้างเดี๋ยวฉันจะดูซิว่าเขาจะโทรหาฉันไหมเขาจะดูแล take care ฉันหรือเปล่านะเนี่ยเขาจะกระทำสิ่งพวกนี้แหละนะคะมันจะแสดงออกได้ชัดเจนทำให้คุณอะไม่ลังเลสงสัยนะ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณได้พูดคุยกับคนนี้หรือใดๆก็ตามแต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่านะแนวโน้มความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยให้คุณรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยเชื่อมั่นเชื่อใจหรือเรารู้สึกเจอกันแล้วคุยกันแล้วรู้สึกมีความสุขหมายถึงว่าเขาให้ความสำคัญต่อชาวธาตุน้ำนะคะมากๆเลยนะเหมือนเขาให้เกียรติเราอะยกย่องนะยกย่องว่าเราคุยกันหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ต้องหลบๆซ่อนๆหรือไม่ต้องอายว่าเดินไปกับฉันควงไปกับฉันแล้วจะต้องอายใครแล้วมีแฟนเป็นชาวธาตุน้ำจะต้องไม่บอกหรือจะต้องทำเป็นเหมือนเราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะสโคปนี้นะ เขาบอกว่าเขาจะทำให้เรารู้สึกนะอบอุ่นปลอดภัยไว้วางใจแล้วก็เชื่อใจเขามี passion หรือมีไฟปรารถนาที่อยากจะคุยกับคุณนะคะที่อยากจะแบบว่าอยู่ใกล้ชิดกันได้รับรู้พลังงานซึ่งกันและกันนะคะอะไรแบบนี้นะแบบทำให้รู้สึกว่าอบอุ่นมั่นคงปลอดภัยมีความสุขนะคะ ไม่ว่าคุณและเขาจะห่างกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาอ่ะ จะรอคอยนะคะจะรอคอยได้ที่จะได้เจอคุณที่จะไม่ได้มาอยู่ใกล้ชิดกันและมันเป็นความสุข นะเป็นเมื่อเราสองคนมาเจอกันมาเจอหน้ากันเนี่ยได้พูดคุยได้โทรหากันอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะวิดีโอคอลเห็นหน้าหรืออะไรสิ่งนั้นก็ได้นะคะ มันเป็นความสุข ที่นะเขาและคุณจะได้กำลังจะได้รับนะ พลังงาน The Sun นะคะเขาบอกว่าสิ่งที่เราเคลือบแคลงสงสัยไม่ไว้วางใจเอ๊ะเขาชอบฉันหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่นะหรือสิ่งที่มันแบบ มีความทุ่งเถียงนะมีการปะทะคารมนะมีการไม่ลงรอยในการที่ อะไรอะ เขาเรียกว่า ความต้องการนะอาจจะยังไม่ตรงกันในจุดนั้นก่อนที่เรารู้จักกันนะ ก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะฉันคิดสิ่งนี้เขาคิดสิ่งนี้นะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้เริ่มพูดคุยยังไม่ได้เริ่มพัฒนาไม่เข้าใจตัวตนในตัวตนของเขาไม่เข้าใจในตัวตนของเราความต้องการอะยังไม่ได้ตรงกันนะทีนี้คุณสองคนน่ะ ก็จะพูดในความต้องการของตัวเองนะคะให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเคลียร์ใจว่าฉันเป็นสิ่งนี้ฉันต้องการสิ่งนี้ในความสัมพันธ์คุณต้องการสิ่งนี้คุณก็ต้องพูดและบอกในความสัมพันธ์ แบบบอกแบบเปิดอกว่า คุณต้องการคบคุยแบบเป็นแฟนแต่งงานหรือยังไม่ต้องการแต่งงานอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นการพูดคุยแบบเปิดอกถ้าคนที่มีเรื่องค้างคาใจหรือ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจเนี่ยนะมันก็จะเป็นการกลับมาเคลียร์เพื่อปรับความเข้าใจเพื่อยังจะมีกันในความสัมพันธ์นะคะคล้ายๆแบบว่า กลับมาเพื่อ นะเริ่มต้นนะคะที่จะคบคุยหรือเป็นเพื่อนกันหรืออะไรแบบนี้ไปก่อนนะคะแบบนี้มันเป็นในสไตล์แค่ เข้าปรับความเข้าใจแล้วกลับมาเพื่อเจอกันเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าบรรยากาศมัน fulfill happy มีความสุขอะไรคล้ายๆสิ่งนั้นนะคะ เอาล่ะนะชาวธาตุ นะคะชาวธาตุน้ำทีนี้เดี๋ยวมาดูซิว่า สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก5ใบนะคะ เขาบอกว่าจริงๆอ่ะ นะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกชาวธาตุน้ำนะคุณน่ะนะ เป็นถามว่าในช่วง scope นี้คุณยังเป็นคนที่หวงแหนความโสดของคุณไหมคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขยังไม่ได้คาดคิดหรือว่าจะแต่งงานหรืออะไรหรอกแต่นะคะ เราดูแลตัวเองได้เราอยู่แบบนี้มานานมากเราอาจจะชินแล้วก็อาจจะหวงแหนความโสดของเราเรายังไม่ได้รีบอะไรมากมายหรอกในช่วงเดือนสโคปนี้เดือนกรกฎาเนี่ยนะคะ ก็แต่เราก็รู้สึกว่าเรามีคนพิเศษในใจเราแหละนะคะที่เขาอ่ะ กล้านะกล้าเขาจะเข้ามาจีบเราอะเราชาวธาตุน้ำใช่ไหมคะเขากล้าที่จะเข้ามาจีบเราอยากจะเสนอตัวเพื่อมาดูแลเราทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ได้โสดอะนะเราก็แค่พิจารณานะไพ่มันบอกว่าคุณก็แค่พิจารณายังไม่ได้รีบแค่รอดูว่าเขาอะ จะทำอะไรจะลงทุนในความสัมพันธ์หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่คุณก็รอดูในความเป็นจริงในการกระทำของเขาคำพูดการกระทำและคุณไม่ได้รีบนะจะรอดูว่าจะพัฒนาจากคนรู้จักจากเพื่อนจากคนที่ดูอยู่นะเป็นแฟนเนี่ยได้ไหม นะคะ บางคนนะคะอาจจะมีความขัดแย้งนะตัวของคุณเองชาวธาตุน้ำมีความขัดแย้งว่า จริงๆฉันก็ดูแลตัวของฉันเองได้นะมันจะเกิดการขัดแย้งว่า บางทีนะคะเราอยู่โสดนานมากหรือเราเป็นม่ายที่นานมากเนี่ยเราใช้ชีวิต detail ในการควบคุม เรามีอำนาจตัดสินใจในชีวิตของเราได้ แต่ทีนี้ เวลาที่เรากำลังจะแชร์ลิงความรู้สึกนึกคิดกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย เรากำลังรู้สึกมีความขัดแย้งในตัวเองด้วยนะคะว่า เฮ้ยจริงๆฉันน่ะต้องการมีแฟนมีความรักหรือเปล่า ที่จะแบบ ไปข้างหน้านะคะมันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในความรู้สึกนึกคิดของตัวของคุณเองด้วยนะคะ แต่บางคนก็คือคนนั้นเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็เรากับเขาอะพูดกันคนละภาษา บางทีมันอาจจะไม่เข้าใจในการพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารหรืออะไรใด ๆ ก็ตามแต่ ถึงอย่างไรชาวธาตุน้ำคุณก็ยัง รอพิจารณาดูจากการกระทำว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะออกดอกออกผลอะไรอย่างไรนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยคุณแค่รอดู แต่บางทีนะคะ แต่บางทีนะ คุณบอกว่า นะมันมีแค่1หรือ2%นะคะ ที่ชาวธาตุน้ำอ่ะคุณรอชาวต่างชาติคนนี้นะหมอไม่รู้นะว่าต่างชาติใครก็ได้หรือคนไทยก็ได้ ราศีมีพลังงานราศีธนูราศีเมษเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าคุณอะ รอความสัมพันธ์ของคนนี้ที่จะทำให้เขาแบบ พูดจริงการแสดงออกการอะไรก็แล้วแต่นะที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไม่แค่แบบคุยคุยเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวก็กลับมาคุยคุยคุยแล้วก็หายไป ไม่รู้เขาจะเอาอย่างไรกับชีวิตฉันเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่า มันเวลานานแล้วอ่ะฉันรู้จักผู้ชายคนนี้3 ปีแล้ว ฉันก็เป็นเหมือนแค่เพื่อนกลับมาก็ยังเป็น step เดิม step เดิม step เดิมอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็มีความขัดแย้งกับอารมณ์ความรู้สึกตัวเองว่าเออจริง ๆ ฉันน่ะอยู่โสด ดูแลตัวเองได้ฉันก็มีความสุขนะบางคนคุณก็คิดสิ่งนี้นะคะ พยายามเหมือนว่าก็จะยอมรับมันว่าถ้ามันไปไม่ได้ก็ปล่อยมันไปอ่ะนะเหมือนแบบว่าเราไม่ได้คิดหรอกว่าที่จะสู้เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์นี้มาหรืออะไรเนี่ยก็คือปล่อยเหมือนยอมรับอ่ะเออยอมจำนนไปว่า มันไม่กระเตื้องหรอกมันก็เป็นเหมือนแค่เพื่อนหรือกลับมาคุยก็ดูดูกันอยู่แค่นี้แหละ ยังไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลยผู้ชายคนเนี้ยเป็นคล้ายๆแบบเนี้ยนะชาวธาตุน้ำนะคะคุณกำลังบอกสิ่งนี้นะ Four of Cup นะคะมันเป็นสถานการณ์ที่บางทีคุณก็เบื่อหน่าย มันมี1หรือ2%เช่น เบื่อหน่ายบางทีความดื้อดึงของเขาความขัดแย้ง ความเอาแต่ใจหรือความเอาแต่อารมณ์ของเขาหรืออะไรใด ๆ ก็ตามแต่นะคุณอย่าลืมนะคะว่าทุกคนน่ะ เขาทุกคนน่ะเรามีความเป็นตัวตนของตนเองนะคะถ้าเราคบเขาเรายอมรับความเป็นตัวตนเขาได้โอเค แค่นั้นจบเลยนะเลือกและเขายอมรับความเป็นตัวตนของเราได้แค่นั้นก็จบนะคะแต่ถ้าเรายอมรับสิ่งนั้นไม่ได้ เราเบื่อหน่ายหรืออะไรก็ตามแต่ไพ่มันก็ยังเสิร์ฟว่าคุณก็เลือกที่จะทำไมคะอยู่โสดแล้วมีความสุข ถ้าคุยแล้วคบแล้วรู้สึกว่าเหมือนไม่ happy เบื่อหน่ายหรืออะไร เราเลือกชีวิตของเราได้ค่ะนะคะ แม้ว่าแต่คนนั้น ทำให้เราจะต้องเจอเขาเนี่ยนะต้องเจอคนนี้หรือจะต้องเกี่ยวข้องเชื่อมโยงในท้ายที่สุดเนี่ยนะเห็นไหม Emperor เนี่ยกับเก้าเหรียญเนี่ยเรา จะควบคุม control ในความโสดเราจะดูแลตัวของเราเองได้โดยที่ไม่ให้ใครมาควบคุม control เราในความสัมพันธ์เราเลือกได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราคบเขาเขาจะต้องเลือกที่จะจริงจังจริงใจกับเราเลือกเราหรือไม่เลือกเราอยู่ที่เขาไม่ใช่ค่ะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขานะคะไม่ได้เกี่ยวว่าถ้าคุณไม่ให้ความชัดเจน แต่ถ้าเขาให้ความชัดเจน เราจะไม่เลือกเขาก็ได้ ถ้าเราคิดว่าอยู่โสดหรืออยู่คนเดียวฉันควบคุมตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ มีความสุขมีตังค์ใช้ฉันไม่ได้ง้อใครที่จะนะจะต้องปวดหัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถเลือกได้ชีวิตของเราเองนะคะชาวธาตุน้ำเอาล่ะนะจะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ นะคะส่วนใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะ หมอทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้แล้วนะคะ อ่านราคาให้ดีนะคะ แอดไลน์ ID มาขอคนที่พร้อมโอนนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ